สวัสดีทุกคนรู้ไหมว่าตรงนี้เนี่ยเป็นถนนพระปกเกล้าซึ่งเดินทางมาจากประตูท่าแพมาประตูเชียงใหม่ตรงนี้เป็นประตูเชียงใหม่เป็นตลาดไข่ทอดไข่กระทะที่ดังที่สุดต้องกระทะร้านนี้เลยไข่กระทะเลิศรสซึ่งเดินทะลุออกมาจากวัดพันแหวนได้นะฮะเมื่อกี้เราไปท่องตรงนั้นเป็นวัดพันแหวนซึ่งจะเป็นอ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะตรงนั้น Good Morning เชียงใหม่ไงเอาแล้วนี่วัดอะไรอ่ะนี่ทุกคนถัดจากวัดไข่กระทะเลิศรสชื่อดังมากเป็นวัดอะไรเดี๋ยวเราพามาดูก่อนทุกคน อันนี้เฮือนเจ้าบัวทิพย์ก็เป็นร้านอาหารเหรอ อ๋ออันนี้วัดวัดฟ่อนสร้อยทุกคนเห็นไหมเชียงใหม่เดินไปเราจะชมวัดได้ตลอดเลยนะครับเห็นไหมนี่นี่ครัวเจ้าบัวทิพย์อันนี้ก็อีกอันหนึ่ง นะฮะที่น่าสนใจนะฮะ ศูนย์อาหารเจก็มีหลายแห่งนะ อันนี้เฮือนเจ้าบัวทิพย์ก็อยู่เยื้องๆกับไข่กระทะเลิศรสที่นี่เขาจะบอกต่อกันนะเขาจะไม่แข่งกันเขาส่งเสริมการท่องเที่ยวร้านนั่นก็บอกถามว่าไปร้านนั่นมาหรือยังร้านนี้มาหรือยังอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะทุกคน เราก็จะแบบเห็นถึงความมีน้ำใจของคนชาวเหนือนะเปิดร้านแบบไม่แข่งกันเห็นไหมนี้ออกมาแล้วแต่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเรานั่งข้างนอกนะจ๊ะนี่คือบรรยากาศจริงๆเมื่อเช้าเนี่ยร้านเต็มเลยดีที่เราไม่มาตอนที่คนเยอะๆนะเราไม่มาตอนที่คนแน่นๆเรามาช่วงที่จังหวะที่สายๆหน่อยดูสิเนี่ยดังมากร้านไข่กระทะร้านนี้นะไข่กระทะเลิศรสตรงข้ามที่เป็นข้าวแกงพิจิตรอ่ะเราแอบโปรโมทให้เขาด้วยนะครับทุกคนตลาดเชียงใหม่ตรงนี้คุ้นเคยดีเพราะเรามาซื้อของเวลาเข้าไปจอมทองเข้าสวนนะเราไปเข้าสวนที่จอมทองเราก็จะแวะตลาดประตูเชียงใหม่ตรงนี้ซึ่งเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นท่าแพทุกคนเข้าใจไหมอ่าท่านจะเห็นว่าใครที่เดินทางเป็นนักนักเดินทางก็จะแบบเข้าใจเลยว่ามันไม่ได้ไกลนะ ถูกป่ะเดินเป็นนักเดินทางไงเดินด้วยเท้าไงนะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นดูนิดหนึ่งว่ามันมีอะไรเนาะเดี๋ยววันหลังเรามากินมีขนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวซอยหมูตุ๋นนะแต่ตรงนี้เป็นอาหารเช้าบ่ายก็ปิดแล้ว บ่ายก็ปิดแล้ว Facebook ของเขาบอกด้วยนะไข่กระทะเลิศรสเชียงใหม่หาไม่ยากทุกคนอันนี้ของเรามาแล้วจากที่เราสั่งเอาไว้เลิศมากนะฮะมีกาแฟกาแฟเสร็จสับเลยนะฮะทุกคนสรุปก็คือไข่กระทะเลิศรสอยู่ไม่ไกลจาก ประตูเชียงใหม่เลยติดกับประตูเชียงใหม่เลยจ้ะแล้วก็วัดพันแหวนเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเจอ Good Morning เชียงใหม่ก็จะเป็นร้านที่ก็บอกว่าเมื่อกี้เขาถามนะไปมาหรือยังไปไข่กระทะเลิศรสมาแสดงว่าเขารู้จักกันเพราะว่าเพื่อนเพื่อนไปพักที่เอ่อแถวแถววัดพันแหวนนะฮะแล้วเขาก็มากินที่เลิศรสแล้วไข่กระทะเลิศรสแล้วแล้วก็เขาก็ อยู่ที่ร้าน Good Morning เชียงใหม่เราจะหลุดเป็น Good Morning เวียดนามชื่อหนังนะทุกคนอันฝากติดตามคลิปนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะเข้าโรงแรมแล้วโรงแรม Iris Hostel จ้าจะได้พักสักทีนะพักผ่อนอาบน้ำอาบท่าวันนี้ก็กินอาหารเช้าเบาๆจากทุกคนจ๋านะฮะแล้วก็ตอนเย็นเราอาจจะไปหมูกระทะหรือไม่ก็ไปบุฟเฟ่อาหารเยอรมันที่เราเคยไปแล้วติดใจนะฮะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะว่าจะไปที่ไหน นะจ๊ะทุกคน